Got a million emails that I haven't read.
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูห้องข้างในกันนะ
Got a brake pads squeaking that I gotta check, but I don't mind it.
คะ
'Cause I got her riding on that shotgun side with that take me to the sunrise look inside her eyes.
นี้นะคะเรา มากันที่
Now we're flying.
Little Amezon ว้ายใกล้มาก
Yeah, we're flying. We got 10 miles of open road.
อันนี้เราก็มาวัดฉลองกันอยู่นะคะ พาพี่บุญกับน้องยูมาวัดฉลองไป อุโบสถก็สวยดีนะ ไป เหรอ จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ออยมาถึงพังงาแล้วนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวแล้วก็พามาเล่นน้ำ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Sands Khao Lak by Katathani เดี๋ยวแม่ออยจะพาเพื่อนๆมาดูห้องนะคะ มารีวิวห้องข้างในของ The Sands Khao Lak ว่าเป็นยังไง เป็นโรงแรมที่อยากจะบอกว่าเหมาะสำหรับเด็กๆมากๆเลย วิวก็สวยนะ แต่อยากให้ดูห้องมากห้องชอบมากเลย ตอนนี้ห้องเป็นห้องแบบห้องอะไรนะ ห้องสไลเดอร์ มีสไลเดอร์สำหรับเด็กๆนะคะ เป็น Family Room สำหรับเด็กๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูห้องข้างในกันนะคะ อ้าวน้องยูอยู่ นี่เข้ามาตรงนี้นะ เขาก็จะพี่บุญเข้ามาดู กระจกก่อนเลยตรงนี้นะคะ ข้างในพี่บุญเห็นกระจกไหม ห้องก็จะเป็นสีขาวนะ ขาวฟ้าแล้วก็เป็นห้องสำหรับเด็กๆ อันนี้ก็เข้ามาข้างในก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยใช้ได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็อยากให้ดูห้องตรงนู้น ใช่ อันนี้มีแม่เท่าแม่เท่าก็เป็นแม่ของแม่ออยเอง ที่แม่ออยชอบที่สุดนี่ก็คือเตียงสำหรับเด็ก อันนี้เป็นห้อง Family Slide Room นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นแบบมีเตียงสำหรับเด็ก 2 เตียง แล้วก็อันนี้มีเตียงเสริมสำหรับผู้ใหญ่นะคะ เตียงเสริมส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นเบาะตรงนี้ให้นะคะ เพิ่มคนละ 1,000 บาท ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์มีน้ำให้ มี ทุกอย่างให้นะ แล้วก็มีตู้เย็นให้อันนี้ ส่วนตรงนี้ก็มีที่เก็บของเยอะแยะเลย นี่มีตั้งแบบ6ชั้นน่ะ นี่ห้องนี้จะให้ดูว่ามันมีทีวี2เครื่องนะคะ เครื่องนี้กับเครื่องนี้ แล้วก็ชอบการตกแต่งของห้องมากเลย มันดูแบบ feel ทะเลอ่ะ แล้วมันก็น่ารักด้วย นี่เตียงนอนของผู้ใหญ่นะคะ เป็น master bedroom เป็นโต๊ะนะคะ ติดแล้วค่ะ ใช่ใช่ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ไฟไม่ติดแล้วก็โทรไปถามเขา อันนี้ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านิดนึง นี่ข้างหน้านะ ห้องที่แม่ออยอยู่เป็นห้องชั้น2นี่ข้างหน้านี้ก็เปิดปุ๊บก็จะเป็นแบบสระว่ายน้ำเลยที่แบบให้เล่นได้ ห้องแม่ออยอยู่ห้องริมด้วยนะ ห้องริม นี่ก็จะเป็นแบบ สระว่ายน้ำนะแบบตรงนู้นเป็นพูลที่แบบเด็กๆไปเล่นเดี๋ยวเราจะพาเด็กไปเล่นตรงนู้นนะคะ แล้วฝั่งขวาตรงนี้ก็จะเป็น kids club ใกล้มากเป็นห้องแบบสำหรับครอบครัว family ดีมากๆเลย เดี๋ยวแม่ออยก็จะดูว่าที่นี่นะคะเป็นยังไงมารีวิวให้ว่า นอกจากที่พักที่มันน่ารักน่ารักแบบนี้เหมาะกับ family นะ แล้วก็ ข้างในมันมีอะไรบ้างให้เรานะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนิดนึง อ่ะ อันนี้มีเด็กรองเตียงแล้ว โอเค เย้ โอ้โห ติดมาก ติดมาก อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนิดนึง ชอบแบบรายละเอียดของที่นี่เขาแบบว่าเหมาะสำหรับพาเด็กๆมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนตรงอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีที่แขวนตรงนี้ให้เราเยอะแยะเลย แล้วข้างล่างก็จัดประมาณนี้นะ ก็จะมีแบบสำหรับเด็กเขาก็จะมีตัวนี้ให้ด้วย ห้องน้ำก็จะให้ดูว่ามันเป็นห้องแบบปกติ มันจะแยกห้องน้ำแบบกับห้องอาบน้ำนะแม่ออยชอบตรงนี้ มันจะแบบโซนเปียกกับโซนแห้งมันก็จะต่างกัน ส่วนห้องน้ำก็จะเป็น shower นะ เป็น shower แต่ว่าเราชอบเพราะว่าเขาจะดูเป็นสัดส่วน นี่ อันนี้บุญทำอะไร พี่บุญกำลังเอาของใส่ตู้เย็น ซื้อขนมมาจากเซเว่นเต็มเลย เด็กที่นี่ พี่บุญตื่นเต้นกับเซเว่นที่นี่มาก แล้วพี่บุญก็เอาของพี่บุญจัดดีๆค่ะ จัดวางดีๆ ให้มันสวยๆหน่อย อันนี้เราก็แอบมาดูเด็กๆตอนนี้นะ เด็กก็ เริ่มแบบ หาอะไรกินก่อนแล้วยังไม่ได้เล่นน้ำเลยนะคะ เพิ่งมาถึง เนี่ยนะคะ แล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งตรงนี้มันก็จะมีประตูซึ่งแบบเรากั้นได้อะเราปิดได้ ประตูที่แบบ ถ้าเราไม่ใช้นะมันก็จะกั้นระหว่างห้องเด็กกับห้องผู้ใหญ่ได้นะคะ มันน่ารักดีอะคิดเก่ง เขาแบบคิดฟังก์ชันกันใช้งานได้ดีนะคะส่วนห้องน้ำมันก็ปิดได้เหมือนกันนะเป็นประตูเลื่อนหมดเลยทั้งสองข้าง แต่มันเลื่อนยากหน่อยจริงๆไม่ต้องเลื่อนก็ได้ นี่ มันก็ปิดเป็นห้องน้ำอย่างนี้ได้เลย นี่นะคะ เนี่ยส่วนห้องน้ำพอเราปิดมันก็ปิดแบบไม่เห็น แต่เราก็เปิดโล่งๆก็ได้ โอเค อันนี้เด็กก็เป็นลิงเป็นค่างได้สะดวกเลยนะตอนนี้นี่พามาเป็นแบบเป็นลิงเป็นค่าง นี่ก็เด็กๆค่ะกำลังเล่นน้ำอยู่ อันนี้เป็นสวนน้ำวันนั้นมีพี่บุญนะพี่บุญกับน้องยูกำลังเล่นน้ำอยู่ครับ <laughs> นี่ก็ที่นี่ก็จะเป็นสวนน้ำใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ก็ที่นี่ก็จะบริเวณนี้ก็จะเป็นสวนน้ำทั้งหมดเลยนะคะ กว้างมากตอนนี้เด็กเล่นมาเล่นได้ทั้งวันเลยแม่ออยก็ตอนแรกกะจะไปทำกิจกรรมอื่นแต่ดูแล้วเด็กๆน่าจะต้องแบบ เล่นที่นี่ทั้งวันเลยนะคะเนี่ย ก็จะมีคนคอยให้สัญญาณปิดปิดปิดไป เฮ้ยพี่บุญลงมาละ บ๊ายบาย ยูจ้า เดี๋ยวจะพามาดูสวนน้ำตรงนี้นะคะสวนน้ำตรงนี้แบบว่าน่าเล่นเหมือนกัน สวนน้ำตรงนี้ก็จะไม่มีคนดูแลเท่าไหร่นะเพราะมันเล่นได้สบายไม่มีอันตรายอะไร ตรงนี้นะที่แม่ชอบอย่างหนึ่งมันจะมีแบบว่าล่องแพยางด้วย ก็จะมีล่องแพ ก็เด็กๆก็น่าจะสนุกดี วันนี้แม่ไม่ได้ลงนะคะแต่จริงๆไม่ต้องลงก็ได้จริงๆเขามีกฎว่าต้องให้มีผู้ใหญ่ลงด้วยนะคะถ้าเด็กต่ำกว่า12ขวบแต่ว่า ของแม่ออยให้ลุงดูให้แต่ว่าจริงๆก็ไม่เห็นมีใครลงเลยอะ นี่ก็ดูเขาน่าจะลง ดู โอ้ย ゆらゆら大丈夫？バイバイ。おい。だからプールだよ。バイバイ。バイバイ。バイバイ。วันนี้อาหารเช้านะคะก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ซึ่งก็แบบบุฟเฟ่ต์ดีมาก มีอาหารหลายอย่างให้เราเลือกด้วย เพราะปกติช่วงนี้โควิดใช่ไหมเขาก็จะไม่ค่อยแบบเปิดร้านบุฟเฟ่ต์เยอะเท่าไหร่แต่ที่นี่ก็มีนะแล้วก็มีแบบอันนี้แม่ออยสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ คลองสังเน่ห์ เจองูไม่เป็นไรค่ะ
กลับมาใหม่
งูลูกออกไม่ต้องใกล้มาก
เดี๋ยวกลับมาใหม่กลับมาใหม่
กลัวลุงไม่ต้องพยายามมากใกล้จัง
ไม่เป็นไร
แล้วมันกัดไหมอ่ะ
ไม่
อันนี้งูอะไรจ๊ะ
งูป้องงูเหลือม
งูเหลือมเหรออันนี้ลูกงูเหลือม
งูเหลือม
ว้ายใกล้มากเลย ขอบคุณค่ะพอแล้วพอแล้ว
Someday I'll find home. The picture in my mind, a place where I can go, and you'll be always mine. Always mine. Ooh, always mine.
มาพายนี่มาตอนเช้าๆดีกว่านะลุงนะสักแบบ9 โมง 10 โมงนี้อากาศแบบยังไม่ร้อนมากอะแล้วมันก็จะแบบอากาศบรรยากาศดีต้นไม้เลยสวยมากต้นไทรแบบ100 ปีสวยมากอยากให้มาดูกันนะคะแล้วก็คนที่นี่เขาบอกว่าเป็นคนที่นี่นะคะดูแลสภาพแวดล้อมที่นี่ต้นไม้ที่นี่ให้มันแบบสมบูรณ์แล้วก็สะอาดถ้าโชคดีเขาบอกอาจจะได้เห็นนกเงือกด้วยเพราะนกเงือกก็จะเป็น จะอยู่ในป่าที่อุดมสมบูรณ์เท่านั้นนะแสดงว่าป่าที่นี่มันก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยอะ ชอบมาก เงียบด้วยไม่มีใครเลยแล้วก็ไม่มีคนด้วย ข้างหน้านี่มันเป็นอุโมงค์เหมือนแบบอุโมงค์ต้นไทรเลยนะลุงเนาะ
ยังไม่ถึงดีอุโมงค์ไทย
ยังไม่ถึงอ่ะ <laughs> มันได้คนละ feel กับมาทะเลเลยนะคะคุณ ฮะ สวยมาก เราก็รอถ่ายรูปกันตรงนี้นะ
เราก็ต้องรอต่อคิว
ใช่ใช่
ซูเปอร์โมเดล
เราเป็นนักท่องเที่ยว
เราไปเที่ยวรอซูเปอร์โมเดลอยู่
<laughs> ซุปเปอร์โมเดลซุปเปอร์โมเดลโอ้โหพี่ใจบุญ อ๋อเราไปเอาของลุงก่อน เป็นไงพี่บุญถ่ายสุดหล่อสุดหล่อถ่ายยังชอบไหมคะ ชอบ <laughs> ชอบชอบ นี่ก็เป็นป่า Little Amazon เราว่ามัน art มากอะมันเป็นความแบบ art ของธรรมชาตินะ เวลาใครมาที่นี่อะแบบเรารู้สึกว่าแบบ มันสงบ อ๋อต้นนี้เขาบอกว่าเป็นสถานที่ถ่ายทำแม่นาค
อ่า กินของโค้งอ่ะ นี่ไอ้
เออมุมนี้เลย
กินโค้งอ่ะ ไอ้อะไรไมริกา
ใหม่ดาวิกาใหม่ดาวิกา
อะไรไม่กาเออ
อ๋อ มุมนี้นะเขามาถ่ายแบบแม่นาคฉันมารอพี่ตรงท่าน้ำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ที่นี่นะเขาบอกมีพวกแบบฮอลลีวูดหนังฮอลลีวูดแล้วก็หนังแบบแม่นาคอะไรอย่างเงี้ยนะมาถ่ายด้วย น้องมันสวยมาก มันเหมือนไอ้ Tomb Raider <laughs> ที่แบบที่เขมรน่ะต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อ
นะลุงเนาะไอ้พวกรากไทรของต้นไม้อะ แล้วเวลาเราพายกลับทางเดิมเหรอคะลุง
ไปครับทางเดิมเดี๋ยวเราจะไปแล
อื ม
นี่ไอ้นี่ก็มันก็อยู่หูกับผมนี่มาเป็นร้อยปีนะก็เยอะบันมันก็เยอะ สังเวียน
สังเวียน
อ่า
มันคืออะไรอะคะลุง
มันคล้ายๆกับพึ่งกันแต่มันไม่มีประโยชน์อะไรหนามพึ่งไรไม่มี
อ๋อ
นี่ก็ของนี่มาเป็นร้อยปีไง
อืม ที่นี่เขาเปิดให้พายตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นเลยนะ ก็เปิดเช้ามากเหมือนกันแต่จริงๆควรมาตอนเช้าๆเพราะว่ากลางวันมันจะร้อน แต่แม่ออยมาตอน9 โมงก็กำลังดีเลยค่ะ แต่ว่าถ้าอยากมาดูพวกแบบว่านกพวกสัตว์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมาตอนเช้าๆดีกว่าคุณลุงบอกก็จะได้
อ่า นั่นน่ะนะ
เห็น
หัวไม้หรือหัวไม้นะเป็นรังเลยนะ อ่า
อืมมีงูป้องทองอยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะนี่คืองูป้องทองนะทุกคนมันใกล้มากมันอยู่บนหัวเราแล้วมัน
เนี่ยไม่ใช่ เนี่ยมันจะขึ้น
<laughs> ลุงบอกว่ามันไม่ตกต่อให้มีลิงไปขย่มนะ
กลางวันตามองไม่เห็น
เหรอ
ถ้ากลางคืนตาเขียวนี่มันนอน
อันนี้เราจะย้อนแสงนิดนึงนะเราอาจจะมองไม่เห็นนะแต่เราเห็นตอนมันใกล้มาก
หัวถึงกลางคืน
จริงๆ แล้วเสน่ห์ของคลองสังเน่ห์ไม่ได้มีเพียงแค่ภาพป่าอเมซอนเบื้องหน้าที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่เท่านั้นนะคะ สิ่งที่ทำให้ลำคลองแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าจดจำและอยู่ในความทรงจำก็คือ สิ่งมีชีวิตที่อยู่หลังเรานี่แหละค่ะ ก็คือคุณลุงพายเรือ น่าแปลกนะคะ เรารับรู้ได้ถึงความรักและความสุขของคุณลุงที่พรั่งพรูมาผ่านบทสนทนา ถึงแม้เราจะนั่งหันหลังให้คุณลุง ทำให้การท่องเที่ยวแห่งนี้ ยิ่งดูมีเสน่ห์เพราะมีเรื่องราว มีความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องยืนยาว คุณลุงส่งต่อความรู้สึกนั้นต่อผู้มาเยือนได้เป็นอย่างดี การท่องเที่ยวแห่งนี้ทำให้เราผู้มาเยือนไม่ได้เป็นเพียงแค่นักท่องเที่ยว แต่กลับรู้สึกคุ้นชินและเป็นเสมือนเพื่อน ที่เพิ่งเจอหน้ากันครั้งแรกแต่กลับรู้สึกคุ้นเคย มันเป็นความรู้สึกที่โคตรดีเลยค่ะ ถ้าใครมาพังงาก็อยากแนะนำให้ลองมาเที่ยวคลองสังเน่ห์กันดูนะคะ เพราะว่าพังงาไม่ได้มีดีแค่ทะเลเท่านั้นค่ะ
แล้วเวลาเขามาใต้บ้านวันนี้ก็ยังเข้าได้แบบว่าลุงเขาไม่ปิดกล้องเหรอ
ไม่เขาไม่มา
อ๋อเขาต้องปิดเลยเหรอ
ใช่
อืม อ๋อถ่ายรูปรวมด้วยดีจังบริการดีๆถ่ายรูปมีแบบถ่ายรูปให้อะไรด้วย
You're always mine. You're always mine. I hold my breath, no give and take.
ไหนอะ เขาบอกคุณลุงบอกเจอนกเงือกด้วยอะ
มันยอดไม้
บนยอดไม้ ตรงไหนอะ
ยอดไม้
ยอดไม้ตรงไหนคะอ๋อลุงซึ่งลุงเห็นเหรอ
อะไรเดียว
ลุงเห็นนิดเดียว เรามองไม่เห็นแต่ลุงเห็น
ยอดไม้
นกเงือกมันมีเยอะไหมคะลุง
มีเยอะ
มีเยอะเลย
มีเยอะหลายตัว
ว้าว อ๋อพับน้ำ
กินได้เยอะกินได้ เดี๋ยวออกจะมีได้
ร้อยไหมอะลุง
กิน
<laughs> อันนี้เรามาที่น้ำพุร้อนนะคะลมณี อันนี้เราต้องเสียค่าเข้าด้วยนะคะ อันนี้ก็แช่น้ำร้อนเป็นไงพี่บุญร้อนไหม สถานีมันเท่าไหร่38 องศา มันก็จะเป็นน้ำพุร้อนแบบนี้นะเป็นอ่างๆซึ่งมันก็อากาศร้อนและเราก็ยังไปอยู่ในที่ร้อนซึ่งก็ไม่ไหว <laughs> มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากแต่ว่า มันก็เป็นสถานที่ที่มันไม่ค่อยมีคนเราสามารถลงไปแช่ได้ด้วยนะโอเคอยู่ค่าเข้า40 บาทนะคะต่อคนเด็กไม่เก็บ แต่ดูพี่บุญจะชอบมาก พี่บุญชิวๆละ เจอน้องแมวพี่บุญชอบน้องแมว น้องแมวสามสีอยู่ที่นี่เหรอคะ เอาท้องเหรอ ไปละ ทีนี้เราอะนะมาผิดทางใช่ไหมไปร้านอาหารแล้วก็มีพี่คนนี้บอก
じゃあ、これはどうだ。
เลยจอดถามพี่คนนี้พี่ก็บอกขับตามมาเลยนะคะเดี๋ยวพี่ก็พาไป
じゃあ、こうティックで曲がっとくか。
<laughs> ใจดีมากเจอพี่แบบ คือแค่ถามนิดเดียวก็บอก
ちょっと待ってね。
ขับตามมาเลยเดี๋ยวเขาพาไป นี่พี่ก็ขับพาไปนะใจดีมากเลยแล้วก็มีอันนี้เดี๋ยวเราก็พาเพื่อนๆมากินข้าวตอนเที่ยงนะคะที่ร้านอาหารบ้านเรามันก็จะไม่ค่อยมีป้ายมันจะอยู่ใกล้ๆกับที่เราพายเรือนะจริงๆแม่ออยก็ถามคุณลุงพายเรือว่าร้านอาหารที่มันแบบร้านบ้านๆนะร้านที่แบบว่าเป็นของชาวบ้านแล้วก็อร่อยอาหารทะเลอะไรเงี้ยมีที่ไหนบ้างที่ชาวบ้านร้านที่ชาวบ้านเขาแบบว่าอร่อยอ่ะเขาก็แนะนำมาเป็นร้านอาหารบ้านเราจริงๆแม่ออยก็ไม่ได้มีแบบสปอนเซอร์หรือว่ารู้จักอะไรกับที่ร้านนะแต่ก็อยากแนะนำว่าแบบเวลาเรามาเที่ยวอ่ะแม่ออยชอบทานอาหารร้านที่มันแบบ
僕を持ってた。うーん。
ชาวบ้านแนะนำอ่ะเราก็รู้สึกว่าเป็นร้านอาหารที่ชาวบ้านกินแล้วเราก็จะได้แบบรสชาติที่มันเป็นของชาวบ้านชาวบ้านนะเขาบอกเร็วและถูกเป็นอาหารทะเลมันอยู่ใกล้แบบกับแพปลาเลยตอนนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาทานที่นี่นะคะ อันนี้เป็นเมนู
You got it.
มาดูเมนูก่อน เลย
You got it.
เมนูน่ากินมากเลยมาขอดูเมนูหน่อย
เบียงก่อนเสบียงในท้องก่อน
ตำเกาเหลาทะเล
โอ้โห
นี่ต้มยำทะเล โอ้โหถ้วยใหญ่เบ้อเร่อเลย แกงส้มถ้วยใหญ่มาก
มีแกงส้มกับมีนี่ด้วย
ปูมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ 1 กิโล
โอ้ยอ่ะอันนี้พอแล้วพอแล้วอันนี้ฝากไปไว้น้ำ
นี่เราก็ถึงทะเลแล้ววันนี้นะคะ ช่วงบ่าย 3เราก็มาลงทะเลกัน แต่ว่าช่วงนี้หน้ามรสุมนะ เราก็จะลงเล่นไม่ได้ ถ้าเห็นธงแดงๆนั้นไหมคะเขาก็จะปักเอาไว้นะคะคลื่นแรงมากเราก็ลงไม่ได้เราก็เล่นริมหาดกันนะ แต่ที่นี่น่าจะแบบพระอาทิตย์ตกสวยนะนี่บ่าย 3เขาก็ตกทางโน้นแต่ตอนเย็นๆเรามาดูอีกทีแล้วกัน นี้เด็กๆก็เล่นทะเลกันอยู่แล้ว น้ำทะเลวันนี้แรงดิ อุ้ยแรงมาก
Well, I don't mind.
เช้าวันสุดท้ายที่พังงาทะเลอันดามันสวยมากๆเลยค่ะ แม่ออยเลยชวนพี่ใจบุญมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้ เป็นทริปพังงา 3 วัน 2 คืนที่ได้หลากหลายอารมณ์แล้วก็เก็บความประทับใจไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการมาเที่ยวพังงาด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ